สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยข่าวช็อกนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสะเทือนใจไปทั่วทั้งวงการแล้วก็ทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งล่าสุดนะครับมาก้าสื่อของสเปนนะครับแล้วก็สื่อลูกหนังทั่วโลกเนี่ยรายงานนะครับว่าดิโอโก้ โชต้าเสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเป็นแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็แนวรุกของสโมสรลิเวอร์พูลที่เพิ่งจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมานะครับด้วยวัย 28 ปีครับหลังจากที่สื่อหลายๆสำนักเนี่ยรายงานตรงกันนะครับว่าเกิดอุบัติเหตุที่ประเทศสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาข่าวเศร้านี้เกิดขึ้นเพียง 2 สัปดาห์หลังจากเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานครับโดยยังไม่มีการแถลงการยืนยันจากสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้นะครับแต่ก็ต้องบอกแล้วครับขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของโชต้าแล้วก็เพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงแฟนบอลทั่วโลกจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นข่าวช็อกสุดๆสำหรับวงการฟุตบอลเลยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับสำนักข่าวที่น่าเชื่อถืออย่างสกายสปอร์ตก็ได้ตีข่าวนี้เช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นใกล้กับเมืองซามูราทางตะวันตกเฉียงเหนือของสเปนนะครับตามรายงานข่าวของ EFE ของสเปนคือเขาแจ้งด้วยว่ามีน้องชายนะครับก็คืออันเดรก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับในการชนเนี่ยเมื่อช่วงเช้าของวันพฤหัสด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับคือต้องบอกครับว่านี่คือข่าวเศร้าอย่างแท้จริงเลยนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลทั่วโลกเดียโก้ โจต้าเนี่ยอายุ 28 ปีสูง 178 เซนติเมตรนะครับเจ้าตัวเนี่ยติดทีมชาติโปรตุเกสเนี่ย49 นัดยิงไป 14 ประตูครับแล้วก็ติดทีมชาติโปรตุเกสในทุกชุดนะครับตั้งแต่ชุด 19 20 21 ก็ติดมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ลงสนามเล่นให้กับลิเวอร์พูลหลังย้ายมาจากวูฟแฮมตันซึ่งก่อนหน้านั้นก็เล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าเจ้าตัวครับลงสนามเนี่ยในฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ย37 นัดยิงไป 9 ประตูแล้วก็ 4 แอสซิสต์ส่วนการลงสนามให้ลิเวอร์พูลเนี่ย182 นัดยิงไป 65 ประตูกับ 26 แอสซิสต์ด้วยกันนั่นเองนะครับเอาละครับทางเพจแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงก็คงจะต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับเรามาดูข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยครับมาดูกันที่บรรยากาศของการท่าเรือกันบ้างนะครับต้องบอกว่าคึกคักมากๆเลยนะครับหลังจากได้นักเตะใหม่มาหลายต่อหลายคนเนี่ยนะครับซูลาก้าอย่างเงี้ยเคยอยู่กับพีรดลมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาติอัสลินนะครับปาโตอย่างเงี้ยปาเอล่าโอ้โหคือมาทุกคนนะครับฟาวเกสกาดนี่ก็คุ้นเคยกับบอลไทยดีอยู่แล้วครับคือเริ่มต้นซ้อมนะเดี๋ยวเขาจะแข่งกันนะครับในรายการเปียล่าเพรสิเดนท์ที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาจัดขึ้นครับแข่งกันวันที่6กรกฎาคมแล้วก็วันที่10กรกฎาคมสำหรับการท่าเรือส่วนถ้าหากว่าทำผลงานได้ดีก็เข้าไปชิงเงิน11ล้านนั่นเองนะครับมีเงินรางวัลให้กับทุกอันดับนะครับ 11 ล้าน 6 ล้าน 4 ล้านนะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ย4 ล้านต้องได้แล้วครับโอ้ท่าเรือถือว่าเริ่มต้นเนี่ยก็มีเงินเข้ากระเป๋านะครับแต่ว่าดูครับจากตรงนี้เนี่ยนักเตะใหม่ๆอาร์สนาวีคือเพิ่งเริ่มซ้อมแล้วก็เจอฝนนะแล้วก็กาม่าเนี่ยน่าจะคุ้นเคยดีก็คงจะต้องอธิบายนักเตะใหม่ๆเนี่ยครับเป็นการต้อนรับนักเตะใหม่ๆนะโอ้แต่ว่าเจอฝนหนักขนาดนี้นี่ไม่รู้ว่าบราซิลจะไปกันเป็นหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้โห คือบอลเนี่ยมันเคลื่อนที่ไม่ได้อะครับคือได้แต่ความ entertain นิดหน่อยครับแล้วก็ความสามัคคีนะครับความเป็นทีมเวิร์กเนี่ยคือเพิ่งมากันนะครับแต่ว่าก็ต้องป้องกันเรื่องของอาการป่วยด้วยนะผมว่าเนี่ยเล่นลูกโด่งกันนะครับเพราะว่าลูกภาคพื้นดินเล่นไม่ได้กาม่านี่ถือว่าเข้าใจฟุตบอลไทยแล้วก็สภาพอากาศบ้านเรานะฝนตกปุ๊บเล่นลูกกลางอากาศครับอยู่มาหลายปีแล้วรู้หมดอยู่แล้วนะครับว่าต้องทำยังไงเนี่ยครับแต่ว่าถือว่าเป็นบรรยากาศที่ ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับเนี่ยฮะนักเตะก็ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับในการที่จะทำศึกในช่วง pre-season แล้วเริ่มก่อนหลายทีมเลยนะครับเพราะหลายทีมเนี่ยอาจจะซ้อมในช่วงกลางเดือนคือปีนี้มันเขาเรียกว่าถ้าไม่แข็งจริงก็อยู่ไม่รอดนะครับในศึกฟุตบอลบ้านเราเพราะว่าโอ้โหแต่ละทีมนี่ตัวต่างชาติ5ตัวจริงๆแล้วมีอยู่7ตัวถ้าหากว่ามีเงินในกระเป๋าเพียงพอเนี่ยแต่ว่าสำรอง2ไงครับแล้วก็อาเซียนอีก2นักเตะไทยแค่4ก็ย้ำกันไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันโหดจริงแต่เดี๋ยวมาดูครับปีนี้การเปลี่ยนแปลงของการท่าเรือจะดีอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะครับเพราะเปลี่ยนทั้งโค้ชแล้วก็ผู้เล่นนั่นเองนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับถ้าหากว่าตัวดีแต่ว่าเคาะแล้วผสมผสานกันไม่ลงตัวเนี่ยมันก็อาจจะไม่เข้ารูปเข้ารอยก็เป็นได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นยังเสริมยังเติมกันได้เรื่อยๆถ้าหากว่าโควต้ายังไม่ครบนะฮะแต่นี่คือภาพบรรยากาศของการท่าเรือละครับที่ทางการท่าเรือเนี่ยเก็บมาฝากแฟนๆฟุตบอลชาวไทยนั่นเองครับมาต่อกันที่อินโดนีเซียนะครับไหนๆท่าเรือก็จะไปแข่งที่อินโดอยู่แล้วนะครับล่าสุดครับไม่ใช่แค่ชุดใหญ่นะที่มีการเติมแต่งนักเตะในยุโรปเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือว่าเป็นลูกเสี้ยวหรือว่าญาติญาติปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นคนอินโดเนี่ยเขาก็เสริมมาในรุ่นเล็กเช่นเดียวกันนะครับนี่คือเป็นแผนเชิงนโยบายเลยครับว่าเอานักเตะจากยุโรปกลับมาเล่นให้กับอินโดนีเซียซึ่งเขาไม่สนอยู่แล้วว่าใครจะว่าอย่างไรนะครับว่าจะใช้เด็กจากยุโรปพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะเป็นใครที่ไหนแต่ว่าถ้าเข้ากฎเกณฑ์เมื่อไหร่ก็ตามตอนนี้ทีมชาติอินโดนีเซียไปเอามาหมดเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ไม่ลืมในการพัฒนาเยาวชนของเขานะคือเขาก็บอกไว้แล้วว่าเอามาเนี่ยเอามาช่วยพัฒนาแล้วก็เสริมศักยภาพนักเตะของเขาไปด้วยคือ U17 เนี่ยตอนนี้ไปเอานักเตะยุโรปมา9คนโอ้โหเรียกได้ว่าชุดใหญ่เนี่ย16คนนี่9คนคือต้องบอกครับว่าทุกชุดเนี่ยมีหมดแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าทีมชาติไทยเจออินโด ไม่ง่ายครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีข่าวดีด้วยนะหลังจากที่อินโดนีเซียจะเป็นทีมเดียวที่ได้ไปฟุตบอลโลกในปีนี้นะครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทีมจากอาเซียนไม่มีทีมไหนได้เข้าเลยนะครับแล้วก็ยังมีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งก็คือทางด้านของอินโดเนี่ยได้ไปชิงแชมป์เอเชียรุ่น U17 ปีหน้าโดยอัตโนมัติไม่ต้องเล่นรอบคัดเลือกแต่ว่าไทยต้องเล่นแล้วจะมีรอบแบ่งกลุ่มแล้วต้องเป็นอันดับ1ของสายเท่านั้นอย่างนั้นก็ไม่ได้เข้าไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีการชิงแชมป์โลกเกิดขึ้นเลยสำหรับทีมชาติไทยนะครับตัวที่เขาเสริมมาเนี่ยโหดหรือไม่ต้องไปดูฟอร์มแต่เอาแน่ๆเนี่ยน่าสนใจอย่างคนแรกเลยเนี่ยนะครับที่เขาเสริมมาเนี่ยเป็นฟิกเคมูลเลอร์นะอายุ 16 ปีจากวิลเลียมทูในเนเธอร์แลนด์นะครับก็เนเธอร์แลนด์นี่มาเยอะอยู่แล้วเขาบอกว่ามีปู่เนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยมีปู่นะครับเป็นอินโดคนที่2ครับ ลีโอเนลเดอะทรอยอายุ 16 ปีจากปาเลโมอิตาลีโอ้โหเป็นกลางรุกแม่อินโดพ่อแคมารูนนะครับเอซาเจคอบแทงุงนะครับคนเนี้ยอันนี้น่าเชื่อหน่อยนะว่าเป็นอินโดเนาะอายุ 16 ปีนะครับแล้วก็กองกลางแนวรับมาจากออสเตรเลียซิดนีย์นะ พ่อของเขาแม่ของเขาเนี่ยเป็นชาวอินโดนีเซียอ๋ออันนี้ก็น่าจะ 100% เนาะขณะเดียวกันครับอีกคนหนึ่งเนี่ยโอ้น่าสนใจเลยนะครับเฟริสเดอะปาสเตอร์16 ปีครับจากเทลสตาร์เนเธอร์แลนด์แนวรุกปู่กับย่าตายายเป็นอินโดแสดงว่าหลายรุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นโนอาโพฮานโอ้โหเยอะจัดนะนี่น่าจะฟินแลนด์นะครับแล้วก็เล่นอยู่ในเนเธอร์แลนด์ต้องบอกเลยครับว่านักเตะอินโดเนี่ยที่เป็นเลือดผสมเยอะมากอันนี้โดยตรงเลยนะพ่ออินโดเลยแม่ฟินแลนด์นะครับแล้วก็มีโจนากิสลิงโอ้โห16 ปีครับจากเนเธอร์แลนด์เหมือนกันปู่ย่าตายายเป็นคนอินโดครับลึกหน่อยนะครับอีกคนหนึ่งครับอาซาดินอายุบโอ้โหอายุ 16 ปีจากนอร์เวย์กองหน้านะครับแม่อินโดพ่อโมร็อกโกอันนี้ก็ผสมเลยชัดเจนนิโคลัสอินดรานะครับอายุ 15 ปีจากนอร์เวย์เหมือนกันแม่เป็นคนอินโดพ่อเป็นคนนอร์เวย์โอ้โหไทยเราน่าจะมีเยอะๆแบบนี้บ้างนะครับและคนสุดท้ายครับครบ 9 คนพอดีเดนเซลฮูปอายุ 16 ปีจากเนเธอร์แลนด์ซึ่งที่บ้านเนี่ยน่าจะเป็นคนอินโดเช่นเดียวกันนะครับพอเห็นแบบนี้แล้วมันก็อดคิดไม่ได้นะครับว่านักเตะไทยในยุโรปมันมีเยอะนะครับทำไมไม่เรียกมาบ้างทำไมไม่ลองดูบ้างนะครับนี่U17 ของเราเอามา9ตัวไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่พัฒนาหรอกครับแต่กลัวว่าเราจะตกรอบดีกว่าครับตอนนี้ฮะในหลายๆชุดเพราะฉะนั้นแล้วทำอย่างไรก็ได้ให้ทีมชาติไทยเนี่ยอยู่ในเส้นทางแล้วก็พัฒนาไปควบคู่ไม่ใช่ว่าพัฒนาอย่างเดียวแล้วตกรอบทุกรายการแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับโอ้พูดแล้วมันก็แอบขึ้นเบาๆเหมือนกันอ้าวนักเตะไทยต้องช่วยกันแล้วครับหลังจากนี้นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ